เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งกับอีเวนต์ล่าสุดความยาว 2 ชั่วโมงอีเวนต์เดิมของเรานะครับแหมบอกจะเลิกเล่นไม่กลับมาเล่นอีกแล้วแต่ทำไมมันเล่นรัวๆเลยวะแล้วยิ่งเล่นเหมือนยิ่งคมขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำ challenge เล่นแบบไม่ใช้เบโต้10 ปีมาช่วยแจมเพราะว่าคุณก็รู้ว่าการมาของโต้10 ปีมันก็แค่จะเป็นตัวละครทำ damage หลักเลยในช่วงหลังๆเพราะว่าการสะท้อนมันจะแรงมากแต่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่เบโต้10 ปีไปสักตัวเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองกับตัวเพื่อนเนี่ยไม่มีเบโต้เลยแต่จัดเป็น full team โกจิต้า10 ปีแทนมันจะพอได้ไหมนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยที่หน้าตาทีมเนี่ยก็จะใส่เป็นตัว main หลักนะครับขาดไม่ได้กับ10 ปีโกจิต้า7 ปีทั้ง2คนนะฮะ7 ปีล่าง4 7 ปีล่าง God ต้องมีจริงถ้าไม่มีไม่ได้ต้องบอกว่า7 ปีเป็นตัวสำคัญมากๆเลยนะในอีเวนต์นี้เพราะว่ามัน stack ได้โหดมากๆแล้วก็ไปแบกช่วง late game ได้นะครับแล้วก็จะมี โกจิต้า9 ปีนะถามว่าทำไมถึงกล้าเอามาเล่นก็เพราะว่าผมกล้าไงล่ะ คือผมเห็นว่าศักยภาพมันอ่ะก็เล่นได้อยู่อย่างน้อยมัน stack defense ต่อให้มัน stack แค่30และ stack แค่ท่าไม้ตายใหญ่ท่าเดียวอ่ะแต่ว่าประโยชน์ของมันก็ยังพอมีได้นะครับในช่วง late game เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นตัวละครที่มันเก่งหลังยิงอ่ะถ้าเรา stack มาต้นเกมจนถึงช่วงกลางเกมหลังยิงก็จะ defense ทะยานไปเกิน5ล้านได้อยู่แล้วนะครับ มันก็แค่เล่นระวังแค่นั้นเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วประโยชน์ของพี่แกก็คืออย่างที่บอกไปหลายรอบแล้วมันมีหลบ 100% นะครับนั่นแหละฮะแล้วก็มีเปลี่ยนบอลลูนให้กับทีมด้วยจะได้ขาดปัญหาเรื่องการหิวบอลให้กับพวกตัว7ปีอะไรก็ว่าไปมีเปลี่ยนบอลลุงได้ แล้วก็จะมีฟรีเซอร์ฟูลพาวที่เอามาเพื่อเป็นตัวเติม damage นะครับเผื่อ damage มันขาดอะไรแบบนั้นเพราะว่าอีเวนต์นี้มันเจอตัวดีส่วนใหญ่ฟรีเซอร์เราจะได้ตีแรงไปเลยตามด้วยโกจิต้าเขียวนะครับธนาบตะซึ่งก็คิดว่า คือรูปร่างหน้าตาทีมันดูเหมือนจะผ่านไม่ไหวเว้ยแต่ว่ามันเล่นได้อยู่นะครับมันมีวิธีแหละ คือวิธีจริงๆเราก็ต้องเข้าใจหลักการไงว่า turn หนึ่งมันทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับการวางแผนวนตัวละครเข้าออกอย่างเงี้ย ต้องจำให้ได้จัดให้ถูกมันจะได้ไร้ปัญหาตรงนี้ไป ที่ผมเล่นมาก่อนจะไปถึง phase ไดมะเนี่ยผมก็เล่นแบบพยายามจัด turn ดีๆเหมือนกันนะถ้ารู้ว่าสิ่งที่เราจะเจอด้านหน้ามันเป็นใครอย่างเงี้ยก็ พยายามเอาตัวละครบางๆออกส่วนใหญ่ก็ให้7ปีทั้งคู่นะครับอยู่คนละ rotation กัน7ปีล่าง4อยู่ role นึง7ปีล่าง God อยู่ role นึงแล้วก็พวกตัวละครที่ปล่อยลอยเนี่ยมันจะเป็นพวก โกจิต้า9ปีฟรีเซอร์ โกจิต้าเขียวอะไรแบบนี้แต่คำว่าปล่อยลอยเนี่ยไม่ใช่ว่าปล่อยลอยทุกครั้งนะฮะก็จะมีให้มันอยู่ role หลักเพื่อ ดึงการ stack ขึ้นมาด้วยเพราะบางทีเนี่ยจะปล่อยลอยตลอดเวลามันก็ไม่ได้เพราะว่า stat มันจะไม่เท่าเพื่อนๆ ก็เลยจะมีบางครั้งที่ว่าให้มันอยู่ role หลักบ้างอย่างเช่นแบบสมมติแบบ โกจิต้าผมอะ defense น้อยไปโกจิต้า9ปีอะไรเงี้ยผมก็แค่ให้ช่วงหนึ่งโกจิต้า9ปีอะมาอยู่ role หลักเพื่อ stack ได้บ่อยๆหน่อยจะได้ defense ตามทันเทคนิคที่แนะนำก็คงไม่ได้มีอะไรมากก็เหมือนเดิมอะไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังได้ครับส่องไม้ตายก่อนแล้วก็รีเกมดูว่ามันยิงไม้ตายช่องไหนพยายาม stack balance นะตัวละครไหน stack ไม่ทันเพื่อนก็ให้มันอยู่ role หลัก stack บ่อยๆไปก่อนแล้วค่อยปล่อยโยนออกใหม่อะไรแบบนั้นเอาเป็นว่าพูดมากไปก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมานะครับไปดูตอนผมเจอกับเฟสไดมะกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละครับทุกคน มา <laughs> ทีมโกเกต้า10 ปีแบบไม่พึ่งบารมีส้นตีนเฮียโต้นะครับจะไหวไหมคือผมรู้ว่า มันน่าจะไหวแหละแต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นกับจังหวะไง ถ้าเป็นเบโต้มาช่วยเนี่ยมันจะชัวร์กว่าเพราะว่าเบโต้มันล่อตีนทั้ง turn มันจะง่ายต่อการชนะมากกว่าแต่พอเราจัดโกเกต้ามาหัวท้ายเนี่ย ที่แน่คือโกเกต้าล่อตีนไม่ได้แหละก็จะน่ากลัวเวลามันโดนตีกระจุกขึ้นมาหลายเรื่องแต่ว่ามาเรามาสู้กับ phase ไดมะให้รอดก่อนแล้วกันค่อยไปว่า2 phase หลังครับตรง phase ไดมะเนี่ยผมจะเริ่มเอา item ยัด damage เพิ่มไปเลยนะฮะเพราะผมใช้มาเอามา2ชิ้นก็คือเนี่ยใช้ตั้งแต่ phase ไดมะ ที่ผมไม่รีบใช้ตั้งแต่ phase ก่อนๆเพราะว่าผมต้องการ stack หรือว่าอะไรเพิ่มเติมก่อนไง เพราะว่าผมคิดว่า5 turn เนี่ยไอ้10 turn เนี่ย5 turn 2รอบเนี่ยคงเล่นจนตายไม่ก็เราจบด่านได้อยู่แล้วก็ใช้ตั้งแต่ phase ไดมะ turn แรกไปเลยนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ แปลงร่าง7ปีไงแปลงร่าง7ปี7ปีผม stack มา72รอบนะครับแปลงร่าง7ปีไปเลย เพราะว่าการแปลงร่าง7ปีรอบแรกเนี่ยมันจะได้ ลด damage 77% เท่ากับ7ปีจะไม่แตกแน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นจริงๆก่อนแปลงร่างควรส่องไม้ตายก่อนนะ เพราะถ้ามันยิงไม้ตายด้านหลังนี่ฮาเลยนะครับ ใส่ไม้ด้านหลัง ไม่ใส่ใส่แต่ด้านหน้าโอ้สบายได้อย่างนี้งั้นถือว่าการเล่นเมื่อกี้คือถูกเลยก็คือให้7ปีไปแทงล่างบูแปลงร่างจบนะครับเล่นแยกกับโคเอต้า4นะครับ แบบนี้นะ แล้วผมก็ใส่ฟรีเซอร์มาด้วยไม่รู้ว่าใส่มามันจะ work ไหมแต่คิดว่าช่วย damage ได้ดีเลยแหละ ถ้าศัตรูมันเลือดต่ำกว่า 30% เมื่อไหร่ฟรีเซอร์เจ๊แกพร้อมยัดนะฮะมาดู defense โอ้โห16ล้านยัด damage ด้วย เราเพิ่งรีมานี่ฟรีเซอร์ผม stack defense มาจน defense 4 ล้าน 6ได้แล้ว ก็คือเพียงพอในการรับการโจมตีธรรมดาของ phase ไดมะได้ แต่คิดว่า phase 2 phase หลังมันต้องมากกว่านี้แต่ไม่รู้ดิมันมีลด damage ติดตัวไงอาจจะพอแล้วก็ได้นะ มาครับ อย่างน้อยฟรีเซอร์ถ้ามันเจอโกคูมันตีคี100%ไงแล้วนี่โกคูไดมะเข้าทางฟรีเซอร์สิครับผม นะผมว่าเล่นดีๆไม่ต้องการ damage สะท้อนก็ได้แต่ถ้ามีสะท้อนมันจะจบไวกว่ามันชัวร์กว่า แต่ผมเชื่อว่าทีมโกเจต้ามันทำให้7ปีได้ผู้นำเต็มที่ไง ทีมโกเจต้า10ปีมันทำให้ตัว7ปี ECA ของเราอะตีแรงเต็มที่เห็นไหม170 ล้านนะครับ แม่งโคตรแรง ถ้าผมกด Active โกเจต้า10ปีนี่ไปไกลเลยนะ มันขึ้น200-300 ล้านถึงได้เลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นเถอะ ติดเบิ้ลไม้ตาย130 ล้านนะครับ นี่แหละ ก็ถือว่าเป็น run ให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้10ปีโต้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตานะครับ แนะนำว่าอย่าไปเล่นตามเลยผมแค่ทำให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะอย่าไปเล่นตามดีกว่า ไม่น่าจะดีเท่าไหร่กับจิตใจของท่านผู้ชมแล้วก็เสียเวลาด้วยแต่ถ้าใครอยากเล่นตามก็ไม่ห้าม แค่เตือนไว้ก่อนว่า จะเล่นตามก็คิดดีๆถ้าไม่อยากเสียเวลาหรือว่าอะไรนะครับถ้าคุณมั่นใจในการจัด turn คุณเองก็เล่นลองเล่นดูได้ครับ นะน่าสนใจอยู่ดูดิตีคนเดียวไอ้เชี่ย7ปีตีคนเดียวไดมะโกคูเหลือเลือดแค่นั้นนะ อย่างนี้ก็จบ phase ไดมะสบายๆเลย เพราะจริงๆมันก็ไม่ต่างกับตอนที่ว่าเล่นทีมเบโต้ว่าทีมเบโต้เราก็ไม่ได้ใช้ active ใน phase ไดมะ เป็นขาประจำอยู่แล้วอะเนาะ เราจะเก็บไพ่ตายไว้ใช้ตอน phase สุดท้าย ทีนี้ก็คือแบบพอเราใส่7ปียัด damage นี่คือ แป๊บๆเนี่ยไดมะโกคูจะไปแล้วครับ <laughs> แม่งตีแรงจริงฟรีเซอร์92ล้านโอ้โห ฟรีเซอร์นี่ผมไม่ได้ให้มันอยู่เป็น rotation หลักนะเป็นตัวลอยนะ ถ้าแบบอยู่ role หลักน่าจะแบบสบายติดเบิ้ลไม้ตายนะฮะ70ล้าน การันตีคิได้ไงมันเจอโกคูอ่ะ นี่แหละ damage คือมั่นใจเลย คือ บางคนอ่ะอาจจะเลือกหยิบเป็นตัวละครเปลี่ยนบอลลุงมาช่วยเปลี่ยนให้มัน กินบอลง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่า มันไม่ต้องมีมันก็ยังเล่นได้เพราะจริงๆตัวเปลี่ยนบอลลุงเนี่ยมันมีแล้วไงทีมโกเจต้ามันเปลี่ยนบอลลุงเก่งอยู่แล้วครับ ที่แน่7ปีแปลงร่างช่วงแรก4 turn แรกอ่ะเปลี่ยนบอลลุงได้แล้วก็ตัวของโกจิต้าเขียวธนาบตะ9ปีก็เปลี่ยนบอลลุงได้ ก็เลยมองว่าเรายัด damage มาแบบเพิ่มเติมไปเลยดีกว่าก็เลยใส่ฟรีเซอร์มาถึงแม้มันจะลิงไม่ดีก็ตามแต่ฟรีเซอร์มันได้ buff ไง ฟรีเซอร์ได้ buff full จาก active โกจิต้า10ปีนะบอกก่อนได้ buff 90% กว่านะฮะผมบอกให้ <laughs> ดังนั้นก็หยิบฟรีเซอร์มาน่าจะพอได้แหละมาทีนี้ ต่อไปถึงคิวแกแล้วกอริโอไม่ตีไม้ตายด้วยนะฮะโกจิต้า4 2ไม้ตายอยู่ไม่ขึ้น แต่ว่าไม่ต้องหรอกแปลงร่างเลยขี้เกียจ แล้วก็ให้มันย้ายไปอยู่ช่อง3ไปเลยนะครับ Battle Motion แม่งอย่างเท่ ค่อยไปรอให้มันวนกลับมาแล้วก็กด Active Skill ล่อตีนอีกทีหนึ่งเล่นอย่างนี้ไปแล้วกันเนาะ Defense ตั้งต้นก็2.8 ล้านใช้ได้ ไปครับ กินบอลเยอะๆเข้าไว้ จะได้รีบจบไวๆ ตอนนี้ item ยังส่งผลอยู่ก็รีบทำ damage รีบยัดซะ นะโกเจต้าไม่ต้องแปลงหรอก แปลงอีกทีตอน2 phase หลังนั่นแหละ แปลงตอนนี้ยังไม่ได้ครับ พอเล่นทีมโกจิต้า10 ปีมันต้องยื้อกว่าเดิมไง เพราะว่า ต้องใช้เอฟเฟกต์ร่างฟิวชั่น4 turn ของโกจิต้า10 ปีให้คุ้มอ่ะ ก็ต้องเก็บร่างแปลงไว้ใช้กับช่วงหลังๆจริงๆ ช่วงหลังๆที่ว่าคือไม่ใช่หลังๆแบบ ต้องบอกว่า2 phase หลังเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่ายังยื้อใน phase ไดมะในร่างต้นมันยังได้อยู่ไงอย่างที่ผมเล่นเนี่ยมันก็ยื้อได้ ไปแปลงร่าง2 phase หลังจะได้แบบ อยู่ได้2รอบ2 turn turn หนึ่งที่แปลงร่างครั้งแรกก็ turn ที่มันกลับมาอีกรอบหนึ่ง จะได้มีสิทธิ์แบกเพื่อนๆด้วยได้ช่วยแบกเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยก็ว่าไป นะครับ ปัญหาคือตัวผมเองแม่ง stack ATK มาไม่เยอะเท่าไหร่ขนาดผมยัด item บูมาไปแล้วยังตี66ล้านเลย ปกติมันควรแรงกว่านี้ไง เพราะว่าเหมือนว่าผมเน้น stack defense มั้งตัวผมเองอะจังหวะเนี้ย ที่เล่นมารอบนี้นะครับ ของตัวดาวลุ้งจะแรงกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร มันเน้นเอามาซับอยู่แล้วไง damage หลักเป็น7ปีอะ จะไปโฟกัส7ปีดีกว่าเนาะ นะครับอ่ะยิงเข้าไปเกือบตายเลือดเหลือครึ่งหลอดหนึ่ง เวกต้าก็18ล้าน ทำใจครับ มันไม่ได้ stack damage <laughs> อันนี้คือเอามาแค่มันยืนรอดช่วยเพื่อนนะยืนเป็นตำแหน่งลอยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ active อะมีประโยชน์อยู่ ถ้าใช้ถูกจังหวะคือไม่ต้องเสีย item เลยนะครับ รอดตาย1 turn ฟรีๆ ก็นั่นแหละ ครั้งต่อมาที่มันวนกลับมาจะช่วยได้ ไม่รู้ว่าจังหวะนั้นที่วนกลับมามันยังเจอใน phase เวกต้าอยู่ไหมหรือว่าไป phase เบโต้แล้วไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ defense เวกต้าแตะ6ล้านสบายๆอ่ะผมบอกเลย ต่อให้ไม่หลบก็โดนเตะไม่เข้าเห็นไหมหลัก10นะครับ มันอยู่ในแผนการอยู่แล้ว แล้วคำนวณ damage ถูกจะไปกลัวอะไร ทีนี้ก็ เราย้ายเอาเวกต้านี่ออกไปไกลๆเลย เพราะว่าเป็นตัวที่ defense น้อยสุดในทีมแล้วครับ มันไม่ stack defense เนาะก็ให้มันยืนไปไกลๆเลย <laughs> ไปรอ save กับ item วิสนะครับ เก็บ item วิสไว้ก่อน ไปรอ save จังหวะนั้นอย่างเดียว โอ้โห defense 20 ล้าน เหลือจะเชื่อ ไอ้เหี้ย defense 7ปี 20 ล้านอ่ะ นี่ defense เกิน damage ด่านแล้วนะ damage ด่านมันตีแค่17 ล้านอ่ะ อัดไม้ตายมาดิ <laughs> กูพร้อมรับนะบอกก่อน อัดมาดิ นะฮะ damage ไป 7 ปี เฮ้ย มันพอค่าใช่ไหมเนี่ย น่าจะพอแหละเนาะ จากทรง ตัวเพื่อนก็ง้างช่อง2พอแล้ว140 ล้านครับ ใส่เข้าไป7ปี ไม่พอให้ถีบต้องพอ ยังไงก็พออยู่แล้ว โอ้โห7 ปีนี้แบบเอาสุดจริงๆฮะ มันตีเกือบ1000 ล้านเลยนะเนี่ยทำเป็นเล่น <laughs> มันตี140 ล้าน 3-4 รอบแล้วเนี่ย นี่คือหน้าพลังของ10 ปีโกเอต้ารู้สึกไร้เทียมทานกว่าตอนเล่นทีม10 ปีโต้จริงแหละเพราะโต้มันนำเปอร์เซ็นต์ให้7 ปีน้อยกว่าไง ทีนี้นะครับ ไม้ตายช่องดักหน้าเลย ก็ จริงๆนะสบายเลยเรายังไม่ต้องเสีย item ก็รอดนะเนี่ย คือเราแปลงร่างโกเอต้าใช่ไหมแล้วก็กด buff จบเลยเว้ย จบเลย ไม่ต้องเสีย item วิสก็รอด เพราะมันจะทำให้ defense โกเอต้าแตะแบบ20 ล้านสบายๆซึ่งมันจะเกินกับ damage ของด่านนี้นะครับ ชิลนะเนี่ยทำเป็นเล่น ตอนนี้ผมยังชิลอยู่เลยผมยังเป็นชิลกาอยู่เลยดูดิ ใส่เข้าไปเกือบหลอดหนึ่งโอ้โหมันแรงอยู่นะนั่นนะ เดี๋ยวนะ ถ้าได้สะท้อนไม้ตายนี่รู้เรื่องนะครับเนี่ยผมบอกเลย damage จะแรงมาก defense เท่าไหร่อ่ะ เนี่ย27 ล้านอ่ะมึงจะใส่เข้าได้ยังไงก่อน <laughs> เชี่ยเวอร์จังวะ โอ้โห จังหวะ turn เป็นใจด้วยที่ว่าแบบฟรีเซอร์ไม่โดนแตะอะไรนะครับรอดตายไปอันนี้ แต่จริงต่อให้มันโดนโจมตีธรรมดามาสัก 3-4 ครั้งผมว่าฟรีเซอร์ก็รอดได้ปะ คิดว่านะ ไปครับ สะท้อนไม้ตายหน่อยดิ โอกาส 70% ถ้าติดนะผมบอกเลยว่าเลือดหายเป็นน้ำครับ 70% ติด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 โอเคทุกคนรอดูให้ดีครับการสะท้อนครั้งนี้ของโกเอต้า4จะต้องถูกจารึกฮะนี่โดนอัดหน้านะถ้าโดนอัดด้านหลังจะแรงกว่านี้แต่ว่าดูก่อนเท่าไหร่ เตะไปปุ๊บ ไอ้เหี้ย แม่งเตะโคตรแรง290 ล้านครับท่านผู้ชม โอเคกูเชื่อแล้วว่าผ่านได้ผมว่าผ่านได้จริงผ่านได้อยู่แล้ว วิสก็มี มันถ้าเราใช้ item ยังไงก็ผ่านได้ ถ้าเรา no item จะเป็นอีกเรื่องนึงเลย no item น่าจะยากเยอะเลยแหละ no item ต้องใช้เบโต้ช่วยครับ แต่ว่า ผมไม่ต้องอะไรแล้วผม no item สำเร็จไปแล้วไงก็เลยมาหา challenge ต่อเป็น challenge อันนี้ผ่านในการใช้10 ปีต้าตอนแรกก็คิดว่าคงลำบากแหละแต่ว่าเล่นจริงมันก็ไม่ได้ลำบากกว่าที่คิดขนาดนั้นนะ เพราะว่าเนี่ย damage มันก็ยังแรงกันมากๆอ่ะดูดิ คือ turn หน้าผมไม่ต้องใช้วิสเพราะ turn หน้าผมมีโกเอต้า9 ปีวนกลับมาเว้ย แล้วก็กดล่อตีหลบ 100% ไปอีกอ่ะ คือแบบ ผมไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ ผมไปใช้วิท2ชิ้นสุดท้ายใน phase เบกาโต้จบได้เลย ยื้อได้ตั้ง2 turn <laughs> ยื้อได้ตั้ง2 turn นั่นถ้าใช้แบบอมตะนะถ้าใช้ยื้อก็กดแค่1ชิ้นลด damage 40% ยื้อได้ตั้ง4 turn อะ แล้ว4 turn ยังไงก็จบได้ทันครับมันหมดโควต้าด่านพอดี กับ damage ของด่านนี้กับ damage ของทีมเราครับ แค่ต่อให้เลือดมันต่ำกว่า 50% นะจบแล้ว ตัว7ปีรอกด Active Skill รู้เรื่องครับ ดาเมจแม้ตายยังแตะ300ล้านได้แล้ว damage จากยิง Active Skill ยิงพลังเข้าไปจะเข้าขนาดไหน ก็ลองเดาดูกันละกันนะ98ล้านฟรีเซอร์นะครับ อัดไปก่อน ไปครับอีก80ล้าน อย่างมัน <laughs> ตีชิรัวๆได้เจอตัวดีอะฟรีเซอร์ชอบไง เราเล่นโกคูนาเมกไปแล้วอันนี้มาลองแบบเป็นคู่ปรับด้วยฟรีเซอร์มาเล่นก็เล่นได้อยู่นะ อ่ะแล้วก็ง่ายๆครับโกเอต้า9ปีผู้กอบกู้นะฮะ เนี่ยผมสามารถเก็บ active ตัวโกเอต้าตัวเพื่อนได้อีกอะ ยังไม่ต้องรีบแปลงก็ได้อะไอ้เหี้ยดูดิความแบบ นะ ความอลังการความแบบสุดยอด เนี่ยทีมเวต้ามันเล่นสะใจอย่างนี้แหละ ต่อให้เรารู้ๆกันอยู่ว่า damage จากการสะท้อนเบโต้มันตัวคูณมันมากกว่ามัน damage จริงแรงกว่าแต่ว่า คุณจะหาความสะใจความมันความเท่ในทีมอย่างเงี้ย ได้ที่ไหนอีกนอกจากทีมเวต้า10 ปีไม่มีแล้วนะครับ มา เวต้าก็เล่นช่อง3ไปเลยผมว่าเล่นยื้อต่อนี่ดีนะเล่นยื้อ turn เนี้ยแล้วไปปิด phase นี้ turn หน้าใช่ไหมครับถ้าปิด phase นี้ turn หน้าได้มันจะกลับมาเจอกับเบโต้เป็น rotation หลักของเราคือ role นี้ที่มี7ปี God กับต้า10ปีเพื่อนแล้วมันจะเหมาะเจาะมากๆในการ ละเลง damage อันมหาศาลของเรา ผมว่าน่าจะ turn เดียวน่าจะครึ่งหลอดต่ำกว่า 50% ได้สบายๆจริง แล้วพอต่ำกว่า 50% ไป turn ต่อมาก็ให้7ปีล่าง4ยิง active จบครับ นี่คือแผนผม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดชนะเลยนะจริง แม่งชนะได้เลยอ่ะ เผลอๆนี่ damage turn นี้พอหรือเปล่าวะเนี่ยถ้าไปลิงก์กับโกเกต้าล่างบูอาจจะพอนะมันได้ link damage เพิ่มไงลิงก์มันดีแต่ว่านี้ผมยอมเสียลิงก์โอเคน่าจะไม่พอแหละ มั่นใจว่า2คนหลัง damage ไม่พอจริง โกเกต้า10ปีถ้าไม่ได้แปลงร่างมันจะไม่แรงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าแรงระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าเทียบกับด่านนี้นะ <laughs> ต้องบอกก่อนเพราะด่านอื่นแม่งก็แรงอยู่แล้วเนี่ย80ล้านอะ ด่านอื่นแม่งบึ้มหายหมดนะฮะ นี่มันด่านที่คุณก็รู้ว่าด่านอะไร ด่านที่คุณก็รู้ว่าใครนะฮะดูดิ80ล้านเข้าไปนิดเดียว ตามสไตล์ครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราไม่ต้องการให้เราจบ turn นี้ได้อยู่แล้ว เราไม่ต้องการรีบจบ phase นี้ใน turn นี้เราต้องการจบ phase นี้ใน turn หน้านะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็นใจเหลือเกิน โอเคดักหน้าไหม ไม่ดักโอ้โหสบายบอกเลยอย่างนี้สบายแล้ว สบายแล้วเปล่าอย่างเงี้ย ไปครับอย่าลืมยัด item damage ด้วยเพราะว่ามันหมดผลไปแล้วใส่ไป ทำเป็นเล่นนะเนี่ย เฮ้ย ทำเป็นเล่น หรือว่าจะ no item เลยหมายถึงว่า no item ป้องกัน ดาเมจต้องใช้จริงว่ะอยากรีบปิดไปไวไม่อยากยื้อยิ่งยื้อยิ่งเสียว จะพยายามดูแล้วกันแบบไม่ใช้ item วิสนะพยายามดูถ้าทำได้ก็จะทำถ้าทำไม่ได้จริงๆหมดหนทางก็ต้องกันไว้นะครับ จริงๆต้องดูจังหวะก่อนอะเป็นยังไงอะ เพราะ turn หน้ามันมีฟรีเซอร์วนกลับมาไงฟรีเซอร์มันแพ้สีเบโต้อะฟรีเซอร์มันแตกได้ง่ายๆไงประเด็นไม่ใช่อะไร150 ล้านติดเบิ้ลไม้ตายเล็กครับ อะไรครับเนี่ยโคตรแรง เชีย damage แม่งต่างกับทีมเบโต้เยอะเลยไม่ติดเบิ้ลธรรมดาให้หน่อยเหรอ โอ้ไปตัด action ไม้ตายนะประเด็นโอ้ไม่ยอมเคาน์เตอร์เท่ๆหน่อยวะ ตัดโดนไม้ตายนะฮะแม่นยำมากยิงบิ๊กแบง บิ๊กแบงคาเมฮาเมฮ่าแบบ sniper เลยส่องตัด action เรียบร้อย แม่นยำเหลือเกิน ทีนี้ถึงคิวแล้วครับ โกจิต้าเพื่อน10 ปีออกโรงครับผม โกจิต้า10 ปีของเราหมด job ไปแล้วโกจิต้า10 ปีเพื่อนออกโรงต่อฮะไป ดูทรงต้องใช้ item วิสกันให้ฟรีเซอร์ว่ะฟรีเซอร์มันไม่ไหวอะดิ เอาอะไรไปไหววะฟรีเซอร์มันจะไหวจริงเหรอ แพ้สีอะ มาแต่กด buff ไปก่อน กด buff ปั๊บ เท่าไหร่เนี่ย ใส่เข้าไปครับ ได้ไปหลอดหนึ่งเต็มๆ damage เท่าไหร่วะนั่นอะ ฟรีเซอร์ของเรานะครับ defense 5 ล้านเหรอ ถ้ามันโดนโจมตีมันจะได้ defense เด้งไงประเด็นน่ะได้ defense เด้งอีก 50% หลังจากโดนโจมตี damage เบโต้มันตี7 ล้านใช่ไหม แต่มันโอ้ยากว่ะมันแพ้สีด้วยหนักเลยอ่ะอันเนี้ย ถ้าช่อง3เป็นตัวอื่น ก็หนักอยู่ดีต้องกันเถอะครับถ้ากันเนี่ยสบายแล้ว จังหวะอุตส่าห์เป็นใจมันไม่ยอมตีไม้ตายช่อง3ได้ไง จริงๆอ่ะคือผมว่าชนะยังไงก็ชนะ เพราะว่าถ้ามันตีไม่ตายช่อง3เราก็แค่กดวิสอีกชิ้นหนึ่งกันซ้ำไปเลย ผมมั่นใจว่า damage แม่งจบได้ทันภายใน2 turn อยู่แล้วก็คือ turn นี้กับ turn หน้า จริงไหมก็เดี๋ยวไปลองดูละครับมาเก็บบอลได้แค่4ลูกเองเหรออยากได้เก็บมากกว่านี้จัง อ่ะไม่เป็นไร7 ปีมันเน้นกินบอลเยอะก็พอแล้วไม่ต้องกินบอลลุงอะไรมากก็ได้อ่ะ9ลูกลุง3ก็โอเคอยู่สวยงามครับ ปั๊บ เก็บเข้าไป damage อะไรพร้อมใช่ไหม damage วิสพร้อม defense 7 ปี god 32 ล้านทุกคน32 ล้าน ชี้ ไอ้สัส โอ้โห คุณรอดู damage 7 ปี God turn นี้เลยนะ เท่าไหร่รอดูเลย ไอ้เหี้ย บันเทิง บอกเลยบันเทิง เริ่มจากโกเจต้าเพื่อนก่อนนะครับ 130 ล้านครับ จัดเข้าไป เป็นตัวที่ sup แค่เพื่อนๆ แต่ว่าตัวเองไม่ได้ผล ถึงแม้ตัวเองไม่ได้ผล ก็ยังแบบขาใหญ่อยู่ดี 130 ล้าน ทั้งที่ว่าตัวเองไม่ได้ผล buff จากเพื่อนๆ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ผล buff ตามเพื่อนๆนะ ยิง Soul Punisher เข้าไปมันได้แค่เพื่อนอย่างเดียวไง ตัวเองแบบเก่งด้วยนะแข่งตัวเองอยู่แล้วไม่จำเป็น ให้เพื่อนเก่งพี่ก็พอใจแล้วน้อง <laughs> อารมณ์แบบขาใหญ่คุมทีมอะไรอย่างเงี้ยนะอีก120 ล้านจัดเข้าไป เพราะคิดภาพถ้าเกิดว่ามัน buff แล้วมันให้ตัวเองด้วยอะไอ้เหี้ยเป็นยังไงวะนั่นอะ ถ้ามัน buff แล้วตัวเองได้ buff ไปอีกนะ โอ้โห turn นี้มันจะ300 ล้าน200 ล้านอะ turn เนี้ย ดีแล้วที่เกมไม่ได้ทำให้มัน buff ให้ตัวเองได้ด้วย ให้แค่เพื่อนก็พอแล้ว ไม่งั้นเราก็รู้เรื่องครับ เอาละมา นี่ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยดู damage 7 ปี God มากเลยอะมันจะเท่าไหร่วะเนี่ย ที่ผ่านมามันก็ยิง140 ล้านอะไรกันง่ายมากเลยนะ พอต้า10 ปีมาช่วยแล้วมึงเอ้ย300 ล้านนะกูว่า ที่แน่มันต้องแรงเท่ากับโกเจต้าร่างสีที่มันยิง290 ล้านครั้งก่อนเว้ย300 ล้านจริงครับ จัดเข้าไปฮะ มัน <laughs> บอกเลยว่ามันทุกเม็ด รับเข้าไปดี นะ รอบหนึ่งการันตี240 ล้าน แบบมันๆ เชี่ยแม่งแรงจัดเลยว่ะ ขนาดตี200-300 ล้านมันยังเลือดลดไปแค่นั้น ก็ยืนยันเลยว่าสะท้อนเบโต้ที่เราเล่นกัน ดีแล้วครับ เป็นตัวที่ตอบโจทย์สุดแล้ว สะท้อนดอกหนึ่งเกิน damage 300 ล้าน400 ล้านได้เลย เบโต้มันสะท้อนแรงอยู่แล้ว มาไม้ตายก็หลบไป ต่อให้ไม่หลบก็ตีไม่เข้าหรอก ฟรีเซอร์ก็100 ล้านครับ แต่ต้องคีนะ ไม่คีไม่เข้านะ ช่วยตีคีหน่อย จะได้ run เงื่อนไข active 7 ปี โอ้สวยครับ อย่างนั้นแหละ น่าจะเพียงพอแล้ว อ่ะ ตีแค่รอบเดียว เลือดมัน 50% ใช่ไหม 50% แหละ ถึงใช่ไหมล่ะ โอ้ถึง โอเค งั้นก็กด Active เกต้ากันเลยครับ ประเด็นคือ โอ้โห แจกจ่ายใช้สอยแบบนี้นี่ผมต้องกด double wish นะ ไม่มีทางที่จะใช้ wish แค่ชิ้นเดียวแล้วรอดว่ะเวต้าเรามันกลับล่างต้นไง นี่ดีที่ผมเก็บไว้ ผมไม่ได้บ้าจี้ใช้ 2 ชิ้นติดต่อกัน แต่ว่าถ้าเวต้า4ยืนช่อง 2 มันมีสิทธิ์ในการตัด action ไม้ตายเยอะกว่าว่ะ หรือเปล่า แต่บทจะตัดโดนมันก็ตัดโดนอะเนาะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน น่าจะดีแล้ว ไม่ต้องไปคิดเยอะเล่นไปเลย นี่แหละ ผมว่าโอเคแล้วล่ะ เก็บไปครับ ตามด้วยโกเจต้า4ขอให้อย่าไปตัดโดนไม้ตายแล้วกัน จะได้เคาน์เตอร์แบบเท่ๆ เผลอๆนี่เคาน์เตอร์แตกเลยมั้งเนี่ย หลังจากยิงไม้ตายอ่ะ ถ้ามาได้เคาน์เตอร์ไม้ตาย ผมว่าเคาน์เตอร์จนแตกเลย เคาน์เตอร์จนเบโต้หลับได้ มา มั่นใจว่าไม่ตายหรอก double วิสนะเว้ยมันจะตายได้ยังไงก่อน <laughs> มันไม่ตายอยู่แล้วต่อให้ damage มัน24ล้านก็จริงอะ defense โกคูล่างนี่มันมีแค่3ล้านก็จริงนะเว้ย แต่รวมทุกเรื่อง มีการ์ดใช่ไหมครับมีการ์ดอยู่แล้วลด damage 80% หลังยิง defense เด้งอะไรหลังโดนตี defense เด้ง ไม่เข้าหรอก ถ้าเข้านี่แบบไม่ใช่แล้วอะคือไม่ใช่เกม bug จริง ทีนี้ก็มารอดูที่ว่าตาสี่เรามันจะได้เคาน์เตอร์ไม้ตายไหม ผมอยากเห็นไม่ใช่อะไรผมอยากเห็นเคาน์เตอร์หลังจากยิงไม้ตายเพราะเราใส่ damage แบบเต็มที่มากจาก item ไง เรามี boost จากบูมามี boost support อยากเห็นเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งอ่ะเพราะที่มันเคาน์เตอร์รอบหนึ่งที่มันเคาน์เตอร์ดักหน้าเฟดโกจิต้าสีฟ้าน่ะ มันเคาน์เตอร์ดักหน้านะเว้ยเคาน์เตอร์ดักหน้าไม่ได้แรงเท่าเคาน์เตอร์หลังยิงไงเคาน์เตอร์หลังยิงแรงกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้ผลซับจากตัว10ปีแล้ว ก็คงจะไม่ได้แรงเวอร์บังอะไรมากเนี่ย damage ท่าเล็กตกมาเหลือ140ล้าน ตอนนู่นมันตี290ล้านอ่ะตอนมี buff จาก10ปีนะ โอ้โหไม้ตาย3รอบนะครับ เคาน์เตอร์ให้เห็นหน่อยเถอะกูอยากเห็นเคาน์เตอร์เถอะเคาน์เตอร์เถอะ นะครับตอนนี้ผมชนะแล้วเพราะว่า turn นี้ damage ไม่พอไม่เป็นไร turn หน้า7ปี God กด active ปา Soul Punisher จบครับเคาน์เตอร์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  ไม่เคาน์เตอร์เหรอ แม่งไม่ขึ้นเงาสะท้อนแสดงไม่เคาน์เตอร์โดนเต็มๆเลยอันนี้เข้าเต็มๆครับ โอ้โหอุตส่าห์มีโอกาสเคาน์เตอร์แล้วทำไมนายไม่ทำนายไม่โชว์ที่เหรอวะ ผมว่าถ้าเตะสวนจังหวะนั้นน่ะ ไม่ตายก็เกือบตายแล้ววะจริง ยิงไม้ตายตั้ง3รอบอ่ะโอ้โหโคตรเสียดายกูอยากเห็นมาก ไม่งือ สงสัยเกมอยากให้ปิดฉากเท่ๆกด Active 7 ปีก็จบเกมอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่า9 ปีก็น่าจะไม่ตาย จริงๆต่อให้โดนไม้ตายก็ไม่น่าตายใช่ผมปะเพราะ defense ตั้งต้น2ล้านหลังยิงก็บวกเยอะแล้วอะหลังยิงก็แตะ 6-7 ล้านได้ทั้งหมดทั้งมวลนะ ถ้าเราพูดถึงแล้ว 6-7 ล้านลด damage 80% มันไม่ควรจะเข้าอะไรเท่าไหร่ อยากรู้ก็ลองครับ มาใส่มาดิไม้ตายแล้วอย่าหลบให้รู้ไปเลยว่าไม่ตายจะได้รู้กันน่ะติดหลบ <laughs> โอเคครับทีนี้ก็ปิดฉากอย่างสวยงามนะฮะโอเคทุกคนตามนี้สรุปผลก็คือผ่านได้ครับนะจบคลิปกันเลยดีกว่ากับ Active Skill ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นตามไปลองเล่นดูแต่แนะนำว่าเล่นผ่านปกติดีกว่าใช้ทีมเบกโต้เล่นนั่นแหละผมแค่มาทำ challenge ลองให้ตัวเองไงแบบมันก็ผ่านไหวเหมือนกันนะแล้วก็ค่อนข้างจะพอใจกับ ความ damage บ้าคลั่งบ้าพลังมากมันเล่นสะใจดีเห็น damage 300 ล้าน200 ล้านอะไรเงี้ยแม่งสะใจมากนะครับก็ตามนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ปิดฉากกันเลย
へへ、一丁行くぜ。